สวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมจิมมี่ออนเซลขายทุกอย่างที่ขวางหน้านะครับตอนนี้นะฮะผมอยู่ที่อำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีนะฮะแล้วที่ดินเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูโอเคเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะไปดูที่ดินจากภาพโดรนกันเลยดีกว่าครับผมไปดูกันเลย ก็สำหรับที่ดินแปลงนี้นะฮะตามภาพที่ผมถ่ายท่านผู้ชมได้ดูเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะส่วนด้านหลังของตัวแปลงนะครับผมมี เขาทำขายทรายนะฮะดูดทรายนะครับผมแต่ตอนนี้เขาได้หยุดทำการไปแล้วนะฮะตามที่ผมถ่ายท่านผู้ชมนะครับเป็นภาพของตัวแปลงนะฮะที่ยังหลงเหลือในการที่เขาแบ่งขายนะครับผมลักษณะเป็นแบบตามรูปภาพที่ผมได้ตีแปลงให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับผมรูปภาพเป็นแบบนี้นะฮะเอกสารสิทธิ์นะฮะเป็นนส.3กนะครับผมจำนวนเนื้อที่นะฮะ7ไร่นะฮะแล้วก็ตัวด้านหน้าของตัวแปลงนะฮะท่านผู้ชมเนี่ยด้านหน้าของตัวแปลง ทางด้านที่ผมชี้ให้ท่านผู้ชมอยู่ดูอยู่นะครับผมแล้วก็ผมจะถ่ายจากภาพมุมสูงให้ท่านผู้ชมได้ดูนะเป็นที่เทศบาลของอำเภอลานสักนะครับผมด้านหน้านะอยู่ประมาณ200เมตรนะฮะแล้วก็ไปถนนใหญ่เลยนะครับผมถนนใหญ่เนี่ยก็เนี่ยจากพื้นที่ตรงเนี้ยเนี่ยที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่เนี่ยตรง ที่ผมถ่ายให้ท่านผู้ชมดูอยู่นะฮะก็คือจากที่ของเราที่นะฮะไปตรงตัวถนนใหญ่นะฮะถนนหลักนะครับผมแล้วก็ตัวที่ดินนะอยู่ด้านหลังของเทศบาลนะครับผมประมาณ200เมตรนะครับแล้วก็ห่างจากโรงพยาบาลนะครับประมาณ1กิโลนะฮะถ้าวัดจากตัวพื้นที่นะครับแล้วก็ไป ทางนี้นะฮะไปทางนี้แล้วก็อ้อมไปยัง ตัวโรงพยาบาลนะครับประมาณ1กิโลเท่านั้นนะฮะแล้วก็วิวทิวทัศน์นะครับผมจากภาพมุมสูงให้ผมถ่ายท่านผู้ชมดูนะครับเป็นวิวทิวทัศน์นะฮะเห็นเขาฆ้องชัยนะฮะเป็นภาพเขาฆ้องชัยนะด้านหลังของแปลงนะฮะเป็นที่คลองทับสะเหลานะฮะก็อาจจะมีโดนเวียนคืนในส่วนที่เขาจะทำทางนะจะทำทาง ด้านหลังของคลองเลียบคลองมาทั้งสองด้านนะฮะใครที่อยู่มีพื้นที่ที่ติดกับตัวคลองนะครับผมจะโดนเวียนคืนทั้งหมดนะครับผมอาจจะโดนเวียนคืนในส่วนที่ใกล้ๆกับตัวคลองนะครับผมในจำนวน7ไร่นะฮะก็อาจจะโดนเวียนคืนอาจจะไม่ถึง7ไร่นะครับแล้วก็พื้นที่ตรงนี้นะฮะอยากจะบอกกับท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมใครที่สนใจที่จะซื้อที่ดินตรงนี้นะครับก็ลองมาพูดคุยกันนะฮะส่วนในเรื่องของราคานะฮะเจ้าของขายเหมาทั้งแปลงนะฮะ7ไร่แล้วก็พร้อมบ้านไปด้วยทั้งหมด10ล้านบาทนะฮะใครที่สนใจนะครับกับพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะฮะเดินเข้ามายังตัวบ้านของเจ้าของพื้นที่กันเลยนะครับในส่วนบ้านนะครับมีจำนวน3หลังนะครับมีโรงรถนะฮะ1โรงนะครับ บ้านทรงเป็นบ้านทรงสเปนฮะ น่าจะเป็นทรงสเปนนะครับประมาณนี้นะฮะแล้วก็ในส่วนของ อีก หลังนึงก็จะเป็น อันนี้เขาเรียกว่าทรงจั่วนะครับทรงจั่ว แล้วก็อีกหลังนึงก็จะอยู่แถบนี้นะฮะเป็นภาพมุมสูงให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับผมส่วนด้านหลังก็จะเป็นโรงรถนะฮะเอาไว้จอดรถนะครับผมแล้วก็ส่วนในเรื่องของพื้นที่นะฮะพื้นที่ของที่ดินเนี่ยก็จะเป็นปลูกมันสำปะหลังซะส่วนใหญ่นะครับก็ตามที่ผมถ่ายท่านผู้ชมได้ดูเลยนะครับก็จะเป็นภาพแนวนี้นะฮะแล้วก็รูปแบบแปลงก็จะเป็นตามที่ผมตีแปลงให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกหนึ่งอย่างนะฮะก็หน้ากว้างของตัวถนนกับตัวแปลงเนี่ย ถือว่ากว้างพอใช้ได้นะฮะตาม ที่ผมบอกให้ท่านผู้ชมได้ดูนะฮะตีแปลงแล้วผมก็จะ วัดหน้ากว้างให้ท่านผู้ชมได้ดูไปนะครับใครที่สนใจซื้อที่ดินแปลงนี้ไว้นะครับ ตามความเหมาะสมของท่านผู้ชมนะฮะเห็นความเหมาะสมของท่านผู้ชมว่าที่ดินแปลงนี้นะฮะสามารถที่จะไปต่อยอดกับอะไรของท่านครับธุรกิจอะไรของท่านนะฮะจะมาทำเป็นบ้านจัดสรรหรือทำคาเฟ่นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ ท่านผู้ชมนะครับที่มีความต้องการที่อยากจะซื้อที่แปลงนี้ ไว้นะครับเพราะว่าด้านหลังของตัวแปลงนะครับด้านหลังของตัวแปลงเนี่ยจะมีถนนนะครับตัดผ่านนะครับเป็นถนนลาดยางตัดผ่านไปเลยนะครับยาวไป เรื่อยๆเลยครับก็จะมีการเวียนคืนที่ดินนะครับแล้วก็ ใครสามารถที่จะซื้อที่ดินตรงนี้ไว้ได้เนี่ยลองมาพูดคุยกันนะครับในเรื่องของราคาก็ดีนะฮะสามารถที่จะมาพูดคุยนะต่อรองกันนะครับเพราะว่า ในเรื่องของราคาเนี่ย มันมีความพอใจของผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ ตกลงกันนะครับไม่ว่าจะ ราคาเท่าไหร่ไม่มันไม่ได้ขึ้นอยู่ว่าจะถูกหรือแพงนะครับมันขึ้นอยู่กับคนสองคนนะครับ ที่เห็นความเหมาะสมนะครับว่า ตกลงปรงใจในการซื้อที่ดินแปลงนี้กันนะฮะในส่วนของด้านหลังของตัวแปลงผมก็ไม่น่าจะเดินไปให้ท่านผู้ชมได้ดูผมถ่ายเป็นภาพมุมสูงให้ท่านผู้ชมได้ดูไปแล้วนะครับ ก็ถือว่าเอาตามภาพมุมสูงแล้วกันเพราะว่ามันไม่ใช่พื้นที่น้อยๆเนาะ มันก็พื้นที่7ไร่ก็ถือว่าตามนี้แล้วกันเนาะหากท่านผู้ชมท่านใดนะฮะสนใจกับที่ดินแปลงนี้ก็ลองพูดคุยสอบถามนะฮะเอกสารสิทธิ์เป็นนส3กนะฮะรูปแบบแปลงนี้นะใครที่มีความสงสัยในเรื่องของข้อมูลด้านอื่น นะฮะลองมาติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line นะฮะ jime_club นะครับผม ในส่วนเรื่องของ Line นะฮะผมก็จะ ขึ้น ด้านล่างของตัวคลิปวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้เลือกแอดกันเข้ามานะฮะ ภาพ ทางภาคพื้นดิน ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่สนใจนะฮะตามรูปแบบแปลงแบบนี้เลยนะฮะ เอาละครับผมมาถึงช่วงท้ายของ EP นี้แล้วนะครับใครที่สนใจที่ดินแปลงนี้จำนวน7ไร่นะฮะขายในราคา10ล้านบาทพร้อมบ้าน นะฮะทั้งหมดเลยนะฮะสนใจยังไงติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ในเรื่องของด้านข้อมูลนะฮะของตัวแปลงก็ดีหรือว่าของเอกสารก็ดีนะฮะมาพูดคุยสอบถามกันหรือว่าดูไว้เป็นตัวเลือกก็ได้นะครับเอกสารสิทธิ์เป็นนส.3 กอย่างที่ผมบอกนะครับและรูปแปลงเป็นแบบนี้ถ้าสนใจก็ลองมาสอบถามนะครับมาพูดคุยกันก็สำหรับคลิปนี้นะฮะฝากกันด้วยนะฮะที่ดินจำนวน7ไร่แปลงนี้นะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับฝากกด Subscribe ให้ด้วยแล้วก็หากท่านสนใจคลิปวิดีโอหรือว่าที่ดินโซนอื่นๆหรือมีความสนใจที่อยากจะให้ผมไปรีวิวให้นะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรือว่า อะไรที่ท่านผู้ชมอยากขายนะครับทุกๆอย่างนะครับที่ท่านผู้ชมอยากขายนะฮะไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นที่ดินนะครับหรือว่าจะเป็นสินค้าที่ ขายไม่เคยขายในโลกออนไลน์หรือว่าอยากขายนะครับและขายไม่ได้ยังไงลองมาพูดคุยให้ผมไปขายให้นะฮะแต่ต้องเป็นของที่ถูกกฎหมายนะ สำหรับคลิปนี้นะฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ